เช้าวันนี้ก็ได้มาที่แม่น้ำเนรัญชรา แม่น้ำเนรัญชรานี้ก็ยาวประมาณ 150 ไมล์ เป็นแม่น้ำที่พระโพธิสัตว์ได้ทรงลอยถาดทองที่นางสุชาดาได้มาถวายข้าวมธุปายาสในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 45 ปี แล้วก็ทรงอธิษฐานว่า ถ้าแม้จะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วไซร้ก็ขอให้ถาดทองใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป และถาดทองนั้นก็ลอยทวนกระแสน้ำนั้นจริงๆ ทำให้พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าต้องได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน